ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Battlegrounds Thailand กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง ในการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว ปืน airdrop ใหม่สุดเฟี้ยวตามคำเรียกร้อง การปรับปรุงหลายสิ่งในเตโก้ รถใหม่และระบบใหม่เก็บของบนรถ รวมถึงระเบิดแบบใหม่ ทั้งหมดนี้พบได้ในอัปเดต 13.2 ตามมาจะพาไปดู อันดับแรกจะเกิดศึกแย่งชิง airdrop กันมากขึ้นอีกครั้ง เพราะมี P90 ปืนกลใหม่ล่าสุดตามที่เพื่อนๆร้องขออยู่ข้างใน พร้อมกับกระสุน 5.7 มม แบบใหม่ที่ใช้ได้กับปืนนี้เท่านั้น ปืนกล P90 มาพร้อมอุปกรณ์เสริมครบชุด ศูนย์เล็ง ที่เก็บเสียง และเลเซอร์ชี้เป้าด้วยกระสุน 50 นัดต่อ1แมกกาซีน กับอัตราการลั่นที่สูง ศัตรูของเพื่อนๆจะร่วงสู่พื้นก่อนที่คุณจะพูดอโหสิกรรมจบซะอีก พูดถึงอาวุธแบบใหม่ ระเบิด Blue Zone จะเปิดตัวในอัปเดตใหม่นี้ด้วยเช่นกัน มันคือระเบิดพิเศษที่สร้างความเสียหายแบบต่อเนื่อง เมื่อเพื่อนๆขว้างระเบิดออกไป Blue Zone ขนาดเล็กจะเกิดขึ้น ตรงบริเวณจุดที่ระเบิดที่จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นได้ เหมือนกับ Blue Zone ปกติ ซึ่งบริเวณจะลดลงตามระยะเวลา ระเบิด Blue Zone สามารถทะลุทะลวงสิ่งปลูกสร้างได้ทุกทิศทาง แถมยังสร้างความเสียหายใต้น้ำได้อีกด้วย ซึ่งจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในสนามรบได้อย่างแน่นอน แผนที่เตโก้มีการปรับปรุงหลายส่วน รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของระบบ comeback พวกเราได้รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบนี้แล้ว และพยายามทำให้การ comeback อีกครั้งของคุณสนุกและคุ้มค่าเวลารอมากขึ้น รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงขนาด Blue Zone ให้ลดขนาดแคบลงกว่าเดิม ลดระยะเวลาในการเล่นช่วง comeback ลง และปรับช่วงที่จะกลับสู่สนามรบ เมื่อเพื่อนๆสามารถมีชีวิตรอดกลับสู่เกมได้ เพื่อนๆจะถูกส่งกลับมาในช่วงวง phase ที่ 2 เริ่มลดขนาดลง ถ้ามีความเห็นกับการปรับปรุง comeback ครั้งนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปให้พวกเราฟังด้วย ยังมีการปรับลดช่วงเวลาวง phase แรกของแผนที่เตโก้ ปรับปรุง minimap เพื่อให้เห็นบริเวณที่เล่นไม่ได้ให้ชัดเจนขึ้น เพิ่มสภาพอากาศใหม่ 2 แบบ คือมีเมฆมากและพระอาทิตย์ตก แต่นั่นยังไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเตโก้ รถคันใหม่ล่าสุดฮุนไดพอร์เตอร์เป็นรถบรรทุกที่มีเฉพาะในแผนที่เตโก้ เป็นรถ4ที่นั่ง และวิ่งบนเส้นทางวิบากได้เป็นอย่างดี พอร์เตอร์คือ number one ถ้าเพื่อนๆต้องการ move แต่งทีมข้ามเมืองพื้นที่ไปพร้อมกับไอเทมต่างๆทำยังไงถึงพาไอเทมไปพร้อมกันได้ล่ะ พอร์เตอร์เป็นรถคันแรกของเกม PUBG ที่มีระบบเก็บของไอเทม เปิดที่เก็บของของรถพอร์เตอร์ได้ทั้งขนาดอยู่ภายในรถและอยู่นอกรถทำให้แบ่งไอเทมกับเพื่อนร่วมทีมระหว่างเดินทางได้อย่างสะดวกที่เก็บของบนรถพอร์เตอร์เก็บไอเทมได้หลากหลายแบบไม่ต้องกลัวที่จะฟาร์มได้น้อยแต่ก็ควรเลือกที่จะเก็บของที่จำเป็นมาแค่ระวังไว้ว่าไอเทมในพื้นที่เก็บของอาจระเบิดไปกับรถพอร์เตอร์ได้ เมื่อพระอาทิตย์ตกในแผนที่เตโก้ ก็เตรียมตัวท่องราตรีแบบไม่ต้องกลัวเคอร์ฟิวกับ Survivor Pass ใหม่ล่าสุด Crazy Night ที่เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบชีวิตกลางคืน จัดเต็มแฟชั่นเที่ยวคลับแบบสุดสวิงริงโก้ทำภารกิจให้สำเร็จปลดล็อก skin สุดชิคเที่ยวทิพย์ท่องราตรีในเกม PUBG ไปก่อน ก่อนที่พวกเราจะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ ยังมีอัปเดตการปรับปรุงอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดแบบเต็มๆได้ที่เว็บไซต์ PUBG.com ของเราเพื่อที่จะไม่พลาดของใหม่ในครั้งนี้ อัปเดต 13.2 มาถึงแล้ว โดดขึ้นรถพอร์เตอร์คว้าปืน P90 และหวนคืนสู่สนามรบที่เตโก้ เมื่อกินไก่ได้แล้วก็เปิด floor dance ให้สุดเหวี่ยง แล้วเจอกันใน PUBG Battlegrounds พูดจริงไม่ใช่เพื่อนเล่น